สี่สิบ กว่าปีในการทำโรงแรมในเครือกะตะกรุ๊ปนั้น เราผ่านอุปสรรคปัญหามามากมาย
สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งที่เริ่มต้นจากประเทศไทย
จากเหตุการณ์สึนามิพัดถล่มหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตนั้น เป็นหนึ่งในพื้นที่ได้รับผลกระทบ
จังหวัดภูเก็ต สั่งให้ปิดให้บริการโรงแรมที่ได้รับอนุญาตประกอบธุรกิจตามพรบโรงแรม
เราเริ่มจากโรงแรมกระต๊อบเล็กๆ มีอยู่ เก้า หลัง แปด ปีผ่านไปเราก็พัฒนาขึ้นมาเป็นตึก คือโรงแรมกะตะบีชรีสอร์ทแห่งนี้
เพราะว่าโรงแรมแต่ละแห่งนี่ location ไม่เหมือนกัน คือนายปริยวิทย์อัจฉริยะฉายน้องเบ้นนะครับก็เราก็หลานๆห้าหกคนก็มาร่วมกัน ก็เลยมีความคิดว่าน่าจะใช้แบรนด์ Beyond เป็นตัวนำของกะตะกรุ๊ป
We have expanded and never stopped growing. We have hotels now in Koh Samui, in Surat Thani, Khao Lak in Phang Nga, as well as also Krabi. We have five hotels in Phuket and we look forward to continuing our expansion. For over forty years, we've never stopped improving and we look forward to continuing to improve. We want to continue to be part of your holiday experience and your memories. What are we going to improve upon? We're looking to improve in the areas of our services and offering, our design, as well as our local tastes and food. With this, I'm very happy to present to you the three series which can be found as part of our logo in the Beyond Hotels and Resorts logo. The series are represented by the colors found there, and we're very excited to bring that to you. We start with the Blue Series, or our Sea Series. The Sea Series is designed for beach lovers and sea lovers. At our recently renovated Beyond Kata, you can experience this and find this. Our property has unique, authentic Thai design elements, local flavors and touches, as well as a very Thai atmosphere. We invite you to experience and fall in love with our properties and fall in love with the sea here at Beyond Kata. Alternatively, you can also find the same experience and have the great services and offerings at Beyond Karon, Beyond Khao Lak, beyondSamui, and Beyond Krabi. For those who want a little bit more fun, a little bit more excitement, we invite you to experience our Red Series or our City Series, which we have as our showcase at beyondPatong.
The Green Series, the Mountain Series. So we're leaving the seas and the beaches to actually go up into the mountains. Beyond Skywalk Nangshi is our newest project. It's a project that we aim to be the landmark attraction and destination.
แวบแรกที่ไปเห็นวิวที่เสม็ดนางชีนะคะ มีความรู้สึกว่ามันใช่เลย ตอนแรกคิดว่าเราจะสร้างเอาไว้เฉพาะเราส่วนตัว
เพื่อสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับวงการท่องเที่ยวนะเป็นแลนด์มาร์ค เป็นความภูมิใจของจังหวัดพังงา เราก็เลยได้ทำ Beyond Skywalk นางชี
เป็นสิ่งที่ดีใจนะคะ แสงแรกของวันใหม่ที่เสม็ดนางชี จะหาวิวอย่างนี้ไม่มี
ตอนที่เราดีไซน์แบรนด์ Beyond ขึ้นมา เราให้ความสำคัญในเรื่องของความเป็นไทย ซึ่งสอดคล้องกับงานประเพณีต่างๆ ที่เราได้จัดทำทุกปี เรายังส่งมอบบริการที่อบอุ่นและจริงใจให้กับลูกค้า ด้วยความภาคภูมิใจในความเป็นไทย
Beyond ก่อตั้งขึ้นและเติบโตโดยคนไทย เราพร้อมที่จะยกระดับและเพิ่มมูลค่าของแหล่งท่องเที่ยวไทย ผ่านมิตรภาพและรอยยิ้มของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากทั่วทุกมุมโลก สู่รอยยิ้มและความภาคภูมิใจของผู้คนในระบบนิเวศ ไปจนถึงคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนในชุมชน Beyond เรายังคงให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ที่เป็นประโยชน์กับคนในชุมชน ผ่านกิจกรรมดีๆมากมาย เช่นการท่องเที่ยวซึมซับวิถีชุมชนต่างๆ การรักษาสมดุลของธรรมชาติ และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อให้สิ่งดีๆเหล่านี้ยังคงอยู่ไปอีกนานแสนนาน ทั้งหมดนี้คือคุณค่าที่เราอยากส่งต่อและรักษาไว้ให้มั่นคงและยั่งยืนสืบไป
เรารังสรรค์สิ่งเหล่านี้ด้วยจิตวิญญาณในการที่จะคอยบริการคอยต้อนรับให้ความอบอุ่นมันเหนือความคาดหมายจริงๆอบอุ่นคุ้มค่ากับการเดินทางมาทุกคนได้สัมผัสแล้วทุกคนจะต้องกลับมาอีก